สวัสดีนะนะ ตกปลาทุกทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ผมด้วยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตกปลากันครับตกปลาช่อน ไปหาปลาช่อนครับ ด้วย กบยางน้าเต้ยครับ แต่ ตัวนี้ครับ ชื่อของเขาคือตัวเล็ก นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย ขนาดสามเซนครับ นี่ผมสั่งสีนี้มาโดยเฉพาะเลยนะสีเขียวๆคล้ำๆดำๆใบหลิวสวยครับทรงดีครับ ขนาดสามเซนครับแต่น้ำหนักผมจำไม่ได้นะว่ากี่กรัม ก็ เดี๋ยวเราลองไปดูผลงานของเขากันครับว่าจะมีผลงานมากน้อยขนาดไหน ฝากรับชมด้วยครับ กัดแล้วครับ โอ้โห อยู่ครับ เดี๋ยวครับ นี่ครับ ตัวเล็กนะครับสวย ปลาไซส์สวยด้วยครับ สุดยอดมากครับ กัดแล้วครับ โอ้โหสับบินเลยครับ ต้องลงนะครับเดี๋ยวหลุด เนี่ยครับน้ำ แป๊บนึงนะครับ สับกระเด็นเลยนะครับเมื่อกี้ นี่ครับไซส์ ไซส์สวยอีกแล้วครับ เก็บเรียบครับ เหยื่อตัวเล็กครับ กบยางจากค่ายของน้าเต้ยนะครับเพื่อนตกปลาหาซื้อมาใช้กันได้ครับ หามาลองกันได้ครับผม แต้มสองครับ สวย ตัวนี้สงสัยจะปลดยากครับ กินลึก สวัสดียามบ่ายครับนะ มาว่ากันต่อครับ เข้าไปหลบแดดที่บ้านมา ไม่ไหวครับร้อนจริง เหมือนเดิมครับเหยื่อตัวเดิม ไอ้ตัวเล็กกบยางจากค่ายน้าเต้ยครับน้าเต้ยเพื่อนตกปลา มาดูกันว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยขนาดไหนนะครับ ไม่ได้เดินตีทั้งวันครับตีแค่ตอนเช้ากับตอนเย็น นี่มารอบบ่ายเปลี่ยนหมายบ้างครับ เชิญรับชมครับ บ่ายสามแดดร้อนอู้เลย มาดูหมายนี้ครับ หมายอยู่ข้างๆกันครับเนี่ย หมายนี้ผมไม่เคยตีนะไม่เคยได้ตัวด้วยนี่ส่วนใหญ่จะเป็นหมายนี้ หมายนี้จะเน้นเดินหนอนส่วนใหญ่ วันนั้นก็ได้ไปโลครึ่งครับตัวนี้บ่อนี้ ตีสี่ห้าไม้เอง ใช้เอ่อปลายยางกัดยับ ได้ไปตัวหนึ่งแล้วก็กลับบ้านเลยครับ แต่ พูดถึงแล้วก็น่าเสียดายครับผมทำคลิปหาย ต้องลบคลิปทิ้งครับคือต้อง รีเซ็ตโทรศัพท์ใหม่ คลิปมันอยู่ในนั้นด้วยต้องลบทิ้ง เลยไม่มีผลงานมาให้นาๆได้ชม แต่ครั้งสุดท้ายที่ได้ไปอ่ะจากนอนเดินนอนอ่ะ หมายเนี้ยครับโลครึ่ง น่าเสียดายมากครับเหลือแต่รูปภาพครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวว่ากันใหม่ มาครับมาดูผลงานไอ้ตัวเล็กของวันนี้ครับ อุ๊ยกัดแล้วครับ ไม้เดียว โอ้โห อยู่ครับ เด็ดจริงครับ โอ้โห สุดติ่งครับไม้เดียวจริงๆ ใช้ผ้าครับ เจ็บนิ้วครับ นี่ครับ ไอ้ตัวเล็กครับกบยางของ น้าเต้ยเพื่อนตกปลาครับ สุดยอดครับไม้เดียวครับ ไม้นี้เด็ดจริงครับ มาไม่เคยผิดหวังเลยครับ โอ้ แต้มแรกของรอบบ่ายครับ สุดยอดครับ โอ้สับปิวเลยนะครับเมื่อกี้คันที่ใช้ คันแข็งครับสิบยี่สิบ นี่ครับ สับลอยมาเลยครับ ฝากผลงานด้วยครับ ฮะ ปลาขึ้นจิบเนี่ย ปลาใหญ่ครับ ไม่ช่อนใหญ่ก็ โดใหญ่ครับ มัน แล้วก็มีสวายนะครับ เพราะว่าเจ้าของบ่อตะกี้ดูกระสอบที่เขา เขาเปิดให้ดูตอนเอาปลาไปให้เขา มันมีปลาสวายอยู่ตัวหนึ่ง ปลาขึ้นดีครับเนี่ย หมายนี้สวยครับ หรือไม่ก็ยี่สกครับ ตัวเมื่อกี้ เขาฝนมาอีกแล้วครับ มืดเลยครับ กัดแล้วครับ บินครับ โอ้ ฝนมาแล้วครับนะนะ ผมคงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ผลงานดีครับสำหรับเหยื่อ ของน้าเต้ยเพื่อนตกปลาครับ ชื่อเหยื่อครับไอตัวเล็ก ขนาดสามเซนนะครับแต่กี่กรัมผมไม่รู้จำไม่ได้ครับ แต่ก็ ใช้ได้ครับ นี่ครับ เหยื่อสวยครับน่าใช้ ก็ เมื่อเช้าก็ออกมาประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ได้ไปสองตัวหมายหนึ่ง แล้วก็มารอบบ่ายนี้ออกมาตอนบ่ายสามนะครับ ก็ได้ไปหนึ่งตัวครับ แล้วก็ได้ให้เจ้าของบ่อไปแล้ว เรา จะได้มาตกต่อได้ครับพอดีเขาอยู่ตรงนี้พอดี เพื่อไม่ให้เป็นการเสียหน้าต้องให้เกียรติเขาเลยต้องยกปลาให้เขาไปนะครับ เพราะวันหลังเราเผื่อวันหลังไงวันหลังเราจะได้เข้ามาตกได้อีก ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับผมยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับผมก็จะสรรหาคลิปดีๆก็จะตั้งใจทำคลิปให้ดียิ่งขึ้นไปโอ้ลมแรงมากครับวันนี้ ครับ ขอบคุณมากครับ